สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายวิธีการลงPreset Lightroom นะครับ หลังจากที่ได้ดาวน์โหลดมานะครับ ก็สำหรับใครที่ได้ดาวน์โหลดจากลิงก์ที่ผมให้มานะครับสำหรับตัว Special Preset ที่ผมใช้งานนะครับผมก็จะได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ Magner Preset LR นะครับพอคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี preset อยู่ประมาณเกือบ60 ตัวนะครับ 50 กว่าตัวนะครับตัวนี้ทั้งหมด วิธีการติดตั้งนะครับ ง่ายมากครับ ให้เราเปิดที่ Lightroom นะครับโอเคเปิดที่ Lightroom นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่ Develop ครับ แล้วก็เลือกที่ New Preset Folder ก็ได้ครับ ได้จัดเป็นโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาเลยผมพิมพ์ว่า Magner นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ตั้งชื่อนะครับ โอเค create นะครับจะสังเกตว่ามันก็จะมีด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมีชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับขึ้นมา ทีนี้พอเราคลิกเข้าไปดูนะครับ มันยังไม่มีอะไรอยู่ข้างในใช่ไหมครับ ตัว preset เราต้อง import มันเข้าไป ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วเลือกที่ import เสร็จปุ๊บให้เราไปเลือกที่โฟลเดอร์ที่ได้ดาวน์โหลดมานะครับของผมนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก Ctrl A ได้เลยนะครับ หรือ Command A ของ Mac แล้วก็เลือก import รอสักครู่ครับรอ import แป๊บหนึ่งโอเคเห็นนะครับ มันก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะครับวิธีการใช้ก็ใช้งานก็ง่ายมากเลยครับโอเคสมมติว่าเราจะอยากได้ตัวไหนก็ลองดูนะครับโอเคนะครับตัวแต่ละตัวก็จะมีสีที่แตกต่างกัน ง่ายๆมากกดคลิกเดียวเองภาพก็เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ แก้ไขเพิ่มเติมเรื่องสี เรื่องปรับอะไรเพิ่มเติมก็ปรับได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น preset ที่ผมใช้งานจริงนะครับ ทั้งหมดใช้ทั้ง pre-wedding งาน wedding หรือว่าอื่นๆก็ได้นะครับ ก็ลองไปใช้งานดูนะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรก็สอบถามผมทางเพิ่มเติมได้ทางเพจหรือว่าทาง Facebook ได้เลยนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ได้ดาวน์โหลด preset ผมไปใช้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ